สาวเซิร์ฟร่ำไห้ขอโทษไทย หลังดราม่าเหยียดเชื้อชาติ ยันไม่ได้ตั้งใจ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง เรื่องนี้
เรามาเปิดประเด็นดราม่าเรื่องการเหยียดเชื้อชาติของทีมสาวเซอร์เบียที่แสดงออกมาให้กับทีมชาติไทยตอนที่ลงแข่งขันกัน
ซึ่งหลังจากผลการแข่งขัน ทีมไทยพ่ายให้กับทีมเซอร์เบีย แต่เกิดเหตุดราม่าเมื่อหนึ่งในนักกีฬาสาวเซิร์ฟทำท่าเหมือนล้อเลียน จนเกิดประเด็นดราม่าเรื่องเหยียดเชื้อชาติ แต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ นักตบสาวเซิร์ฟร่ำไห้ บุกขอโทษสาวไทยถึงห้องแต่งตัว กรณีดราม่าเหยียดเชื้อชาติ โดยยืนยันไม่ได้ตั้งใจล้อเลียน ด้านนักกีฬาไทยไม่ได้ติดใจแต่อย่างใด จากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองริมินี ประเทศอิตาลี แมตช์ที่สอง ของสัปดาห์ที่สอง ที่เพิ่งจบไปเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนนั้น ทัพวอลเลย์บอลสาวไทยชุดเฉพาะกิจพ่ายให้กับทีมเซอร์เบียไป ศูนย์ต่อสาม เซต แต่ก็มีประเด็นหลังจากนั้นก็คือระหว่างทำการแข่งขันนั้น ยูเยวิช ซานยา ผู้เล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระทีมชาติเซอร์เบีย หยอกล้ออยู่กับอายาซานซิก โดยยูเยวิช ซานยา เอามือไปดึงที่ตาให้ตี คล้ายเป็นสัญลักษณ์เหยียดเชื้อชาติ โดยมีแฟนกีฬาชาวไทยสามารถแคปรูปภาพจากการถ่ายทอดสดมาได้ เล่นเอาแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเดือดกันไปตามๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมชาติเซอร์เบียนั้นเคยมีประวัติเหยียดเชื้อชาติมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ล่าสุดหลังจบแมตช์การแข่งขัน ทางหน่องปลื้มจิตถิ่นขาวบอลเร็วทีมชาติไทย ได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เผยช็อตที่ยูเยวิช ซันยาผู้เล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระของทีมชาติเซอร์เบีย ได้มาขอโทษทางทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ถึงห้องแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทัพสาวไทยนั้นไม่ได้ติดใจอะไรทั้งสิ้น
ทุกคนที่เขาเนี่ยคนเนี้ยที่เขาทำอ่ะเขาไม่ได้ล้อเลียนนะเขาบอกว่า
เขาดีใจมาก
เขาดีใจที่ลูกลูกนั้นอ่ะแรลลี่แล้วเขา
เพราะลูกนั้นเป็นลูกแรลลี่ เละ เยอะมาก แล้วเขารับได้เออเขาดีใจว่า
เขา defend ได้เขาก็เลย รู้สึกว่าเขาเหมือน defend เหมือนคนเอเชีย
เอเชีย
it's okay นะ
โอเค don't cry
ทุกคนเออโอเคโอเค โอเค
ทุกคนเข้าใจ
โอเค
ไร
โอเคนะทุกคนเออไม่ดราม่านะไม่ดราม่านะ
โอเคนะ เขาร้องไห้เลยอ่ะแกเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย
ขณะเดียวกันสหพันธ์วอลเลย์บอลเซอร์เบียได้ออกมาแถลงพร้อมข้อความว่าเรารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขัน VNL คู่ระหว่างทีมเซอร์เบียกับไทยที่เมืองริมินีกับการแสดงท่าทางที่ไม่สมควรของผู้เล่นของเราสัญญาดูเดวิช เราต้องขออภัยอย่างจริงใจต่อทีมไทย คนไทย และทุกท่านที่รับผลกระทบจากเรื่องนี้ แต่ว่าโปรดอย่าให้เรื่องนี้บานปลายไปมากกว่านี้ สัญญาได้รู้สึกถึงความผิดนี้ และได้เข้าไปแสดงความเสียใจ ขอโทษกับทีมไทยในทันที จริงๆ แล้วเธอต้องการที่จะแสดงให้เพื่อนร่วมทีมเห็นว่ามาเล่นเกมรับแบบพวกนั้นกันเถอะ เธอไม่ได้ตั้งใจดูหมิ่นใดๆกับใคร และทั้งหมดนี้ก็จบลงด้วยความเข้าใจผิดเล็กน้อย ภายใต้บรรยากาศอย่างเป็นกันเองระหว่างสองทีม พร้อมกันนี้สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแจ้งว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB กำลังพิจารณาบทลงโทษต่อนักกีฬาของเซอร์เบียคนดังกล่าวเช่นกัน
แต่เรื่องนี้ก็กลับเกิดดราม่าปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อชาวเน็ตได้ขุดภาพเมื่อในอดีตทีมเซอร์เบียทั้งทีมเคยทำพฤติกรรมแบบนี้ใส่ทีมเกาหลีใต้ ซึ่งดูแล้วเป็นเหมือนสัญลักษณ์การเหยียดตาตีของชาวเอเชีย จึงทำให้มองได้ว่าเป็นการเหยียดเชื้อชาติเอเชีย ดราม่าเดือดก็มีมุมน่ารักน่ารักจากทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา นักตบสาวจากสหรัฐทั้งทีมออกมายืนอยู่ข้างนักตบสาวไทย และบอกว่าพวกเราอยู่เคียงข้างทีมไทย จากเรื่องนี้เรียกได้ว่านักตบสาวสหรัฐได้ใจ เอฟ ซี แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยไปเต็มๆนะครับ
ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้จาก Instagram ปลื้มจิตถินขาว เอส เอ็ม เอ็ม Sport และสยามสปอร์ตนะครับ และนี่ก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นล่าสุดหลังจากจบเกมระหว่างไทยและเซอร์เบีย จนเกิดเป็นประเด็นดราม่าเรื่องเหยียดเชื้อชาติ ซึ่งล่าสุดนักกีฬาสาวคนนี้ก็เข้าแสดงความเสียใจต่อทีมไทยแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทีมจงทำหน้าที่ของทีมตัวเองให้ดีที่สุด และต้องระมัดระวังเรื่องการแสดงออกถึงการเย้ยหยันหรือหมิ่นเหม่ต่อการเหยียดของทีมคู่แข่งด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ